พูดน่ะ เปิด TikTok แล้วก็เต้นใส่ TikTok ไฟศูนย์แชเด อันผู้วัยรุ่นใหญ่ อีพ่อขอหลายๆไปหนึ่งเขาให้พ่อทอน
ว่าที่ดาว TikTok ขอเวลาจากก่อนที่พ่ออย่าใจร้อนขอสัก5 นาที
หานาทีอีกแล้วเอาไปหนึ่งเขาสากรแล้วจังมาลาดอลาเลนไปเอาน้ำเย็นเย็นมาให้พ่อกินตอนนี้สิปิดไวไฟแต่ยังบอกไปสักทีคุณลูกสาวโตดี ไปหนึ่งเขาทำแม่
พ่อเอ๋ยพ่อจ๋า ลูกกำลังหาคอนเทนต์สร้างฟ้า
เหตุคอนเทนต์ยัง
ที่เล่น TikTok ว่าแม่นแค่เล่นไปวันวาน อยากเป็นนักร้องแต่ลูกก็มีคนช่วยดันเมื่อ TikTok สานฝันสักวันเราจะ สบาย ลูกอัดคลิปนี้จะเสร็จตอนใด แล้วลูกสิไป
ไปหนึ่งเขาให้พ่อ
เด้อ พ่อเศร้าจมสะก่อนเล่น TikTok แล้วเดี๋ยวไปหนึ่งเขาให้ อีกจักหน่อยสะก่อน เฮ้อเฮ้อ เสียงว่าว่าเสสวดค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ จุงการไม่เอาบองกะโอนค่ะ จ๋า อุ้ยอย่าเบาดัง อย่าปากอย่าปากอีพอแล้วจมอยู่
ยากตั้งแต่โทรศัพท์ยากตั้งแต่ TikTok ยากตั้งแต่เฟซบุ๊ก ทั้งสามเลยล่ะ
พ่อเราไปได้พาน้องเล่นเนี่ย
ไปหาหนึ่งเขาเห็นไหม มาไปหนึ่งเขาให้พ่อพุ่นน่ะมา
เอา
ไว้ให้เจ้าใหญ่อุ้งยิงอยู่นี่แหละมา โอ้ยบอกว่าค่อยได้ไว้เด็กน้อยซุ
ห่วยคนจะได้มาลูกหลายแท้เนี่ยแบบว่ามีเบียกมีงานเดี๋ยวไป บัดนั้นคือว่าพ่ได้เข้าบ้านจะเคลียร์ไปออกย่ำไหนลูกวะเนี่ย
โอ้ย คุณแล้ว
บัดนั้นว่าแต่ลูกน้องมานี่เจ้าของมาสั่นลูกสามลูกสี่บุญ
พ่อ
นะ
อย่าเบาดังอย่าเบาดังเพอสิจมให้หนู
ไม่ยัง <laughs> จบไม่ยัง
เพอสิจมมาบ่เป็นหนึ่งเขาอ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทางสุรินทร์เด้อจ้าเด้อไม่เอาบองกะโอนนะคะจุงกะไม่
พูด จุงกระไม่เอาพรองกระโอนเจ้าของยังออกมิตรพร้อมกระโอนพร้อมกระโอน
แมนค่ะจุงกะไม่เอาพร้อมก็โอนนะคะ
บอกพ่อวุฒิเลยถ้างั้น
พ่อวุฒิ
เลขบัญชีอะไร
3113487935กรุงไทยค่ะมลดี สนใจว่าจ้าก็สนใจ ให้ค่าขนมอีหลาได้เด้อ
บวน เจ้ามันเว้าเป็นเนาะ
บอกเขมิ้นบ่เป็น
อ่า
โอ้ย ถ้าถือทางกันแล้วเนาะแม่เฮาก็ไปน้ำกันเลยจิล่ะ
ว่า
โอ้ยเนาะ
เออเฮ็ดเป็นตาหักอีเหลียวเฮ็ดไหมเฮ็ดไหมเฮ็ดไหมเอา เฮ็ดก็หนึ่งไหม
โอ้ยศรีสะเกษกันเองเห็นว่า
ได้
เพราะว่าจังสีเฮาก็ไปกันเลยตั้งแม่ โอ้ยเนาะ
เขาทาเว้ย
ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะเอาก็ไปลองเพลงต่อผัวไปใส่จ้า
ไปใส่ เอาสัผ้าพี่น้องมวน
ฝากอีกหนึ่งผลงานเพลงในเด้อค่ะ หอบฝันมาหลังหานจ้าผลงานเพลงที่เฮ็ดให้หลามีชื่อเสียงในมื้อนี้ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะคะที่คอยสนับสนุน ขอบคุณบ้านฮักทุกหลังนะคะ สวัสดีแม่ฮักบุรีรัมย์ด้วยค่ะ เด็กตาดำๆกอดวุฒิม.3เจ้ากศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงพำเก็บวุฒิม.3อย่างนำเสียงใจที่ มี บอกนำความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ กักตุนเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวงพร้อมกันจ้า หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลังห้าน เหมือนฟ้ามันดานพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อคือหัวหน้าวง ในใจ ผมสุดงงของหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางสวยลางสา บอกคิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนหมอลำเพิ่นว่าลังเชื่อมี FC นำเขา ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อจ้าที่อยู่สู่มาน้ำอีหลาขอบพระคุณทุกอย่างนะคะ ที่ทำให้เด็กคนนี้มีทุกอย่างในวันนี้ ขอบพระคุณบ้านฮักทุกหลังที่คอย support อยู่ด้านหลังอีหลาและก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC สาวน้อยทุกคนเด้อจ้าที่ฮักและเอ็นดูอีหลามาตลอดอีหลาฮักพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อจ้า อีกรอบเด้อจ้าเด้อลองได้ซอยกันลองเด้อแม่เด้อ หอบเอาความฝันมา ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวงทั้งดีใจ มองยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือลางไปบางสา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนหมอลำเพิ่นว่าลังเทียมี FC นำเขา กราบลงหลังลุงป้า อาและเพื่อหลานสาว ผู้หอบฝัน มาลังหาน ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยกันแล้วกันเด้อ ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า